ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้จะพาดูแมวคึกครับ ดูครับ แมวคึกครับ มันกัดผมครับทุกคนครับ ดูครับทุกคน มันไม่ยอมครับ แมวตัวนี้มีชื่อว่าตังนะครับ ดูมันกัดผมอย่างเดียวเลยครับ ทุกคน มันใช่ครับ นี่ครับ ดูมันกัดผมครับ ทุกคน โอ้ ไม่น่ารักเลยแบบนี้ตัง มันกัดผมตั้งแต่เด็กเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ชื่อตังครับ ผมก็ยอมมัน มันก็เจ็บผมตีครับ ดูครับ ดูมัน มันพุ่งหาผมใส่อย่างเดียวเลยครับ ทุกคนดูท่ามัน นี่ครับ ทุกคน มันกัดผมอีกแล้ว ทุกคนควรทำไงดีครับ ทุกคน ดูครับ มันโมโหครับ มันไม่ถูกกับผมโอ้มันเพิ่งได้กัดดีผมใส่เสื้อหน้าครับ ไม่เป็นไรแล้วครับทุกคนอย่านะ โอ้ดูมันโดด ดูมันครับ ทุกคน โอ้มันดุอะไรแบบนี้ ตีไปทิ้ง อย่านะ อย่า เน่ มันดุจังวะ ตีไปทิ้ง ไป ไม่น่ารักเลยแบบนี้ใครเคยเจอแมวแบบนี้บ้างครับควรทำยังไงดีครับทุกคน พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ ดูมันหุ้งครับ โอ้โห ดูมัน ผมขอไปก่อนครับ เดี๋ยวจะเป็นอะไรครับ ก็ขอจบคลิปเรื่องนี้นะครับ สวัสดีครับ